จับไว้จับไว้เอ็นมาทางนี้ ทั้งหมดนาทั้งทิศ ทั้งทิศเหนือนู่นน่ะบอกทั้งทิศเหนือน่ะมัน
อันนี้ลูกโคมครับ
แก้ปัญหาไงเดี๋ยวไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจะแก้ปัญหาแล้วบัดนี้ เอาบ่มีลม บ่มีลม
จุดจุดนี่เนี่ยทูบเนี่ยทูบเนี่ยเนี่ย
นาย บ่บ่ เอา
ฮะ
โอ้ยกูทางแล้วกูก็ทางกูกู บ่เดี๋ยวก่อน ก็มีใบสั่งแล้ว อย่าปากมันโอ้ยเนี่ยจำนี่ก็พอแล้วได้ที่กันบ่เหี้ยอย่าปากอย่าปาก เอาเว้ย ยัง บ่โอ้ย บักแฟนแกจะมันแตก โอ้ยบ่ไม่แตกนี่ดอก โอ้ตาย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 
หกสิบกว่าแผ่นครับ
นี่เว้ย วัดซื้อเลขห้าเขาก็บ่ซื้อเนี่ย
โคมแห่งบ้านดอนตะแบง
ซื้อแต่ว่าเดี๋ยวสิ่งนี้แมวดอกวันหัว เอาบ่
นี่ครับในลูกสมุนครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าดิ้นเด้อมันแตกอย่าดิ้นเด้อ
บ้านเดี๋ยวผมจัดบริหาร เดี๋ยวครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวครับเด้อยกคนนี้หน่อยครับ ครับยกคนนี้ครับน่าเห็นบ่ น่าทำว่าคนนี้พ่ออยู่เดี๋ยวใจเย็นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมบอก ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวมันบ่เรื่องใครอยู่ ระวังกันเดี๋ยวผมจะ บอกแล้วครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว บอกมาถึงดึงมามาให้มันแง่มันที่เราก็ดึงออกมาจากสายไฟครับ เดี๋ยวระวังระวัง ครับอย่าโยกอย่าโยก อ่านละนายจับ เดี๋ยวมาให้จับแล้วดึงมาจากไหนไม่ไม่อยู่ได้ไง เดี๋ยวอย่าจริงเดี๋ยวเออเดี๋ยว
ขา
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 ปล่อยเดี๋ยว
นาย
ใหม่แล้วใหม่แล้วน่ะ
บอกไหมเดี๋ยวไปปาก เดี๋ยวมีไหมปาก
นัว
เออห้ามเองอย่าปาก
คนเฒ่าผมมีเลี้ยงยืนแล้ว
เดินเลยเดินยิ้มพร้อมไป
ไปเลย
เดี๋ยวมันมีข้อไอ้ข้อมูลอยู่ กูบอกยับยับมาทางนี้เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าโดนจริงจริงเดี๋ยวอยู่นี่ก่อนเดี๋ยว
โอ้ขาดไปเลยมันดึงแล้วน่ะ
พอไหม โอ้ย
โอ้ มันดึงข้าวโพดว่ะมันดึงเลี้ยงข้าวโพด บ่แม่มันดึงมันดึงข้าวโพดนะบ่ปล่อยมันแม่
โอ้ย